สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับสาวเนยอีสานคาบข่าวอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้จะมาพูดถึงประเด็นร้อนที่กำลังเกิดขึ้นในตอนนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นประเด็นที่คนกำลังวิพากษ์วิจารณ์เป็นอย่างมากนะคะสำหรับประเด็นอ่าพี่กล้วยเปรมกมลค่ะ ก็คือล่าสุดนะคะ อดีตเนาะพี่กล้วยอดีตนางเอกศิลปินจากระเบียบวาทศิลป์นะคะ ก็ได้ทำการลาออกจากระเบียบ และได้เข้ามาเซ็นสัญญากับค่ายไหทองคำของอาจารย์ประจักษ์ชัย และล่าสุดนะคะก็ มีข่าวกระแสออกมาว่าได้ทำการคืนสัญญาเป็นที่เรียบร้อยสำหรับอาจารย์ประจักษ์ชัย ก็ได้ออกมาแถลงนะคะ บอกว่าได้ทำการคืนสัญญา กับกล้วยเปรมกมลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากมีกระแสแบบนั้นออกไป ก็ไม่วายนะคะ ที่จะมีคนไปเม้นดราม่าให้กับพี่กล้วยนะคะ บอกว่า พี่กล้วยนะคะ ติดเหล้าติดยาจนเสียการเสียงานทางค่ายจนไม่เอาค่ะ อันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นประเด็นที่ร้อนแรงมากๆในตอนนี้และเป็นคอมเมนต์ที่ เรียกได้ว่าเป็นคอมเมนต์ที่แรงมากๆสำหรับพี่กล้วยเปรมกมล และล่าสุดพี่กล้วยก็ได้ออกมาชี้แจงนะคะแถลงพร้อมน้ำตาบอกว่า รับไม่ได้กับคอมเมนต์แบบนี้ ก่อนอื่นก็จะบอกประเด็นที่ทำการคืนสัญญากับอาจารย์ประจักษ์ชัย พี่กล้วยก็ได้บอกว่าทำการคืนสัญญานะคะ ได้ทำการคืนสัญญาไปแล้วประมาณหนึ่งเดือนที่ผ่านมา แต่เพิ่งมีการออกมาแถลงแล้วก็ บอกอย่างเป็นทางการแก่สื่อมวลชนแล้วก็โลกโซเชียลว่าทำการคืนสัญญาแล้ว และเป็นการคืนสัญญาที่ไม่ได้มีการบาดหมางหรือว่าทะเลาะกัน แต่อย่างใด บอกว่าเป็นการคืนสัญญาเพราะว่าอยากให้พี่กล้วยนะคะ ไปทำตามความฝันหรือว่า ทำทุกอย่างทำหน้าที่ให้เป็นตัวของตัวเองมากที่สุดอาจารย์ประจักษ์ชัยได้บอกแบบนี้ และก็ไม่ได้มีการโกรธการเกลียดกันนะคะ และสำหรับพ่อเอะเนาะพี่กล้วยก็ทำการติดต่ออยู่เรื่อยๆนะคะ ไม่ใช่ว่าสังกัดเก่าไม่เอาสังกัดใหม่ไม่เอาแล้วมาเม้นบอกว่า ติดเหล้าติดยาอันนี้มันก็ไม่ถูกต้อง และสาวเนยได้มีโอกาสไปเห็นอ่าเฟซพี่กล้วยนะคะ กล้วยเปรมเนาะทำการโพสต์ทำนองบอกว่าจะเม้นจะว่าอะไรนะคะ ไม่เคยว่าไม่เคยโกรธแต่ครั้งนี้คือยอมรับว่าเสียใจเสียใจมากๆ เสียใจจริงๆ กับคอมเมนต์ที่เกิดขึ้น จะบอกว่าเสียงไม่ดีเสียงไม่ถึงนะคะ เตี้ยดำไม่สวย จะว่าอะไรนะคะ พี่กล้วยไม่เคยโกรธหรือเกลียด ไม่เคยที่จะมาน้อยใจอะไรแบบนี้ แต่ครั้งนี้มาบอกว่าติดเหล้าติดยาจนทางสังกัดไม่เอา อันนี้ก็เป็นคอมเมนต์ที่แรงมากๆ พูดถึงเรื่องพี่กล้วยนะคะ ก็คือเป็นคนที่ entertain หน้าเวทีด้วยการยกเหล้านะคะ ยกแอลกอฮอล์กับทาง เอฟ ซี อันนี้ก็เป็นเป็นการ entertain อีกอย่างหนึ่งนะคะของศิลปิน อย่าเอาการ entertain การมุ่งมั่นในการทำงานนะคะ มาเปรียบเทียบแบบนี้มันทำให้เสียความรู้สึกมากๆ อันนี้ก็เป็นความรู้สึกของพี่กล้วยเปรมกมล ที่อยากให้คนที่มาเม้นนะคะ ได้รู้ว่า อย่าเอาการทำงานที่เขาตั้งใจนะคะ มาเปรียบเทียบแล้วมาพูดแบบนี้ และมีหลักฐานอะไรมาบอกว่าติดยา เออ อันนี้ก็จะเป็นคำพูดนะคะที่มาพูดและออกมาชี้แจงทั้งน้ำตาบอกว่าไม่ได้เป็นอย่างที่คอมเมนต์มาเม้น และเป็นคอมเมนต์ที่เสียใจ ถ้าไม่ชอบกันนะคะ สามารถไปคอมเมนต์ที่ไหนก็ได้แต่ไม่ใช่มาคอมเมนต์ในพื้นที่ของพี่กล้วย เปรมกมล พอไปเห็นแล้วมันก็เกิดความน้อยเนื้อต่ำใจนะคะ ทำให้แบบเสียความรู้สึก เราตั้งใจเรามุ่งมั่นทำงานเราขนาดนี้ แต่ก็ยังมีวายนะคะ มีคนมาเม้นให้เราเสียเสียหายหายแบบนี้ เสียทั้งการทั้งงาน ถ้าคนที่ไม่รู้จักจริงๆ เห็นพาดหัวข่าวบอกว่ากล้วย เปรมกมลติดเหล้าติดยา จนทางค่ายไม่เอา อันนี้มันก็จะทำให้เสียชื่อเสียงนะคะ เสียการเสียงานนะคะ กับ อนาคตไปเรื่อยๆนะคะ ก็อยากให้เข้าใจในตรงนี้ ส่วน ก็พี่กล้วยก็บอกว่ารอติดตามผลงานต่อๆไปนะคะ ใครที่อยากจ้างงานก็สามารถจ้างได้ก็ยังเต็มที่ในการทำงาน entertain ด้านการเป็นศิลปินนักร้องอยู่เหมือนเดิมนะคะ ไม่ได้ไปไหน แต่สำหรับคอมเมนต์นี้ก็ฝากไว้นะคะ ถ้าไม่ชอบก็คือเลื่อนผ่านหรือว่าไปศึกษาความเข้าใจมาก่อนก่อนที่จะมาเม้นว่าคนอื่นนะคะ เพราะว่ามันคอมเมนต์แบบนี้นะคะ มันถือว่าเป็นคอมเมนต์ที่แรงมากๆ สาวเนยยังว่าแรงเลยนะคะ บอกว่าติดเหล้าติดยา อันนี้เราก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าที่คืนสัญญาหรือว่าอะไรเราก็ไม่รู้ ลึกตื้นหนาบางกับอาจารย์ประจักษ์ชัยแล้วก็พี่กล้วยเนาะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของคนในเป็นเรื่องของหลังบ้านนะคะ อันนี้เราก็ไม่ทราบ เราทราบแค่ว่าเขามีการคืนสัญญากันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็ต้องเข้าใจแล้วก็เคารพการตัดสินใจของทั้งสองฝ่าย และก็เห็นอกเห็นใจทั้งสองฝ่ายนะคะ ไม่ใช่จะสักแต่จะเม้นสนุกปากสนุกพิมพ์นะคะ บางที การที่คุณพิมพ์ด้วยความสนุกนะคะ แต่มันอาจจะทำให้เสียความรู้สึกกับคนอื่น เยอะมากเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นการโพสต์การ เม้นอะไรต่างๆนะคะ ถ้าไม่ศึกษามาให้ดีแล้วก็คิดสักจะเม้นก็เม้น สักจะพูดก็พูด อันนี้มันก็ทำให้คนที่ เป็นเหยื่อนะคะ หรือว่าเป็นคนที่โดนกล่าวหานะคะ เสียความรู้สึกเช่นเดียวกัน สำหรับงานนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นกำลังใจเนาะ เป็นกำลังใจให้กับพี่กล้วยนะคะ ในการสู้งานต่อๆไป แล้วก็ขอให้ผ่านพ้นอุปสรรคตรงนี้ไปให้ได้นะคะ เขาก็บอกว่าเขาสู้อยู่แล้ว สู้ต่อไปนะคะ อุปสรรคนะคะ มีให้เราเดินหน้า ไม่ใช่มีให้เรานะคะ หยุดอยู่ที่เดิมนะคะ สำหรับคำว่าอุปสรรค สำหรับคนที่เข้าใจหรือว่า เอฟ ซี ที่เข้าใจก็ขอให้เข้าใจพี่กล้วยต่อไป สำหรับคนที่ไม่เข้าใจหรือว่าไม่ชอบก็ขอให้เลื่อนผ่านหรือว่าบล็อกไปเลยนะคะ ทุกวันนี้ Facebook มีปุ่มบล็อกนะคะ บล็อกไม่อยากเห็นอะไรก็บล็อก ไม่ชอบอะไรก็บล็อกค่ะ ไม่ใช่มาคอยแต่จะเม้นเสียหายหายให้กับเขา อันนี้มันก็ไม่ถูกต้องเนาะ สาวเนยก็ฝากเป็นกำลังใจให้พี่กล้วย เปรมกมล แล้วก็ ขอให้ทุกคนเข้าใจทั้งอาจารย์ประจักษ์ชัยแล้วก็พี่กล้วยด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็มีประเด็นมาพูดเพียงเท่านี้นะคะ ต่อต่อไปจะมีประเด็นอะไรก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะ กดแชร์เพจสาวเนยอีสานคาบข่าวเพื่อเป็นกำลังใจ และฝากคนละหนึ่งคอมเมนต์นะคะ คนละหนึ่งไลค์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวเนยเช่นเดียวกันค่ะ